นี่เป็นช่วงเวลาที่ชีวิตมีเกณฑ์สมหวัง มีทั้งความสุขและเงินทองล้วนมาพร้อมกัน มาถึงตอนนี้หากท่านฟังดูแล้วเหมือนกับว่าดวงชะตาของท่านจะไม่มีอุปสรรคใดๆมารบกวนเลยหรืออุปสรรคของสิงห์นั้นมีอยู่เหมือนกันครับ เพราะครึ่งหลังของปีมีดาวเสาร์มาเพ่งเล็งลัคนาราศีสิงห์อยู่ นี่เรียกว่าพินทุบาท และจะส่งผลเสียกับความรักของสิงห์ มันเป็นความทุกข์ใจเสียใจทำให้หมดกำลังใจกับความรัก หลายคนถึงกับแตกหักเลิกลา บางคนมีแค่ปากเสียงกันหนักเบาไม่เท่ากัน หรือท่านมีหุ้นส่วนร่วมทำงานกิจการกัน โอกาสที่จะถูกหักหลังถูกโกงก็มีมาก หากท่านหลีกเลี่ยงได้เห็นสมควรว่าไม่ควรร่วมหุ้นกับใครในช่วงนี้นะครับ เพราะดาวราหูกำลังย้ายเข้าสู่เรือนมรณะ ทั้งหมดนี้ล้วนส่งผลร้ายกับราศีสิงห์โดยตรง ก็ขอให้ท่านดำเนินชีวิตด้วยความระมัดระวังหลีกเลี่ยงในสิ่งที่ควรหลีกเลี่ยงนะครับ หากทำได้เช่นนี้ความสำเร็จอันใกล้ในปี 2566 นี้ย่อม